สวัสดีน้องน้องอะไรนะ น้องเชลิน
เชอริน หนูจำหลานไม่ได้
เอาจำหน้าไม่ได้แย่แล้ว
คนเราจะบอกว่าทีตอนนี้พวกเรามีปัญหานะคะทุกคนเพราะว่าเราไปตรวจเอ่อ อาร์ ที มาแล้วนะ แต่ว่า
น้ำตาลรีวิวไก่ใหม่เนี่ยน้ำตาล
ไก่นี่นุ่มมาก
ถามจ๊อบเลยถามจ๊อบไก่ในไหนนะ
ไก่นี่นุ่มมากอร่อย
ไก่จากไหนคะ
อันนี้บอกก่อนว่าเป็นตัวเมีย
ตัวเมียเพราะว่า
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there.
สภาพ ของพวกเรานะคะที่แบบว่า
It's in the air, like a blazing flare.
เออ นั่นแหละ และ ไม่ไหวแล้วนะคะ คือเสียงก็ไม่ไหวนะคะ คนข้างหน้าของเราก็ ดุมาก นี่นะคะ เพราะว่าเรามีอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะทำให้เรา เป็นแบบนี้ นี้นะคะ ข้างหน้าไปติดตามตอนต่อไปนะคะ
That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me.
เป็นไงความรู้สึกวันเนี้ย ขอแบบอ้อรอเลยได้ไหม
อาย
คุณพลอยครับ
อะไร
พูดอะไรสักคำครับ
โอ้ย
หนูถ่ายรูปแม่กับพลอยอย่างนี้ให้หน่อยที่มันไม่ยอมถ่าย
อ๋อ เป็นเป็นไงบ้างครับคุณแม่ ลูกสาวจะเดินทางแล้ว
คุณแม่อยากมีไม้เรียวไม้เรียวสั่น
<laughs> ครับผม คุณไพลินครับ
เออ
ทำไมครับ
ขอสักประโยคครับ
คุณไพลินครับวันนี้คุณตื่นกี่โมงครับ
ทำไมคุณไม่ตื่นตามนาฬิกาปลุก
คุณธนาภูมิคุณอย่าพูดไป
<laughs> ใน
หนีจะไปชั่งน้ำหนัก จริงไหม
สวัสดีน้อง น้องอะไรนะน้องเชลิน
เชอริน หนูจำหลานไม่ได้
เอาจำหน้าไม่ได้แย่แล้ว
จัดการมัน จัดการมัน ตีมัน
ตีตีเหรอตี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 เอาจับมือหน่อยเลยเอาจับมือ
ตีมัน จับมา
เดี๋ยวไม่จับมือเลย
ก็ไปกระสัน
ใกล้เวลาเช็คอินแล้วครับ คุณเบนว่าไงครับ รู้สึกตื่นเต้นไหม มีกล้อง
มีตังค์ให้ยืม
ไม่มีอะไรครับ ยากจน แล้วคนนี้ คนนี้อยากออกกล้องบ่อยมากเลยอะ สงสัย อี พี นี้น่าจะเป็นของน้องส้มแล้วแหละ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้หนูตื่นสวย
ก็คืออันนี้ก็คือกระเป๋าพวกเรานะคะ
อะไร
กระเป๋าเพื่อนๆเอง
แล้วไอ้สีเหลืองนั่นถังขยะหรือเปล่าครับ
อันนี้ถังขยะ
ถัง
ถังขยะเคลื่อนที่ค่ะ สีเหลืองอะค่ะ อันนี้คือกระเป๋าใบเล็กของเพื่อนเราเองค่ะ
เฮ้ยเขารัดกระเป๋าด้วยตอนแรกกูจะซื้ออยู่
ขยะเคลื่อนที่ค่ะ นี่ก็กระเป๋าใบเล็กนะ
ตอนแรกว่าจะเอา
ของพวกเรามีแค่นี้
ไม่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 ทักทาย
สวัสดีค่ะ
อ
ใหีญ่กว่าเพื่อนอะไรเนี่ยใหญ่กว่าของกูอีก ใช่ป่าวะ
อุ๊ย หลานสาว
น้องเชอรีน
น้องเชอรีลิน
มึงกระเป๋าอีคิวใหญ่กว่ากูอีก โง่ อีคิวห่อทั้งตัวไปแล้วนะ น้องไปไปดูน้องไป อุ้ยน้องอัน
น้องคนนี้ก็ดื้อเหรอ อีคิวทักทายกล้องหน่อยอีคิวเร็ว
เอ้ยมันนี่
ทุกคนเราจะบอกว่าคือตอนนี้พวกเรามีปัญหานะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไปตรวจเอ่อ อาร์ ที มาแล้วนะ แต่ว่าเรามีปัญหาแล้วเราก็เลยได้มาตรวจที่เอ่อตรวจ เอ ที เค นะคะ ทั้งหมดสองสี่หกแปดสิบคนนะคะ
ตรวจใหม่ที่
นี่ได้วิดีโอได้แล้วครับพาสปอร์ต เออไม่ใช่นี่อะ
ได้
นี่นี่รอรอครับรอ ได้เลยครับ อ่าครับ เอาก็ครับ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 ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับ
จริง
เอาอยากออกกล้องเอาเอาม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 า
เดี๋ยวมึงถ่ายดูอาจารย์ข้างหลังด้วย
อาจารย์
ยังจะเสียน้ำตาให้คนอย่างพวกเราหรอ
น้ำตาไม่เสียเสียตังค์
นี่หมูกี่ตัวนะ ร้านหมูติดเขามัน
ไม่เคยเสียน้ำตานี่เคยแต่เสียน้ำเต้า
โอ้ย
อันนี้ก็แปลก บ้านเกิดเป็นนักธุรกิจ
ปลานี่ก็เด็ด
อันนี้เราจะนั่งอยู่ใกล้ๆกันเข้าข้างๆกัน
มีไป search ที่อื่นก่อน
นั่นไงบางถ่ายหาอาจารย์อะ บางอาจารย์ อาจารย์ไป
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you.
น้ำตาลรีวิวไก่ใหม่เนี่ยน้ำตาล
ไก่นี่นุ่มมาก
ถามท็อปเลยถามท็อปไก่ในไหนนะ
ไก่นี่นุ่มมากอร่อย
ไก่จากไหนคะ
อันนี้บอกก่อนว่าเป็นตัวเมีย
ตัวเมียเพราะว่า
ตายในท้องเหี้ย
เฮ้ยกินแล้วรีบไป
อืมจริง
ตายกูตาย คิดถึงบ้าน
อืม
อะไร ไง เออเพื่อนกินหมดยัง
หมดแล้ว
เออเดินไปอีก
ไอ้แป้งรีวิวอร่อยไหมวันเนี้ย
วิดีโอ
อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยกินจะหมดแล้วกินคนเดียวเลยเพื่อนไม่ช่วยกินเลย
อ๋อเอาแล้วแล้วคนนี้ไม่ช่วยกินเหรอคนเนี้ย
หัวปากหรือซอสน้ำที่ปาก
อืมไม่กินไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ได้กินเลย
แล้วแล้วที่มือนี่คืออะไรครับ
ดูที่หน้าก่อน
เรา
ยังไงเป็นโน
กินยังไงให้คัน
ถ่ายวอล์กชนวอล์กเลย
กิน
อ้าว
ถ่ายป่ะ
ยังไงให้ให้คันจมูก
ไม่รู้สิ
อืม มึงก็ดูสิเวน
นะวอล์กชนวอล์กว่ะ
อ่าไง
ไม่อยากเจอรันรันเจรันอะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
แล้วคนนู้นนะคนนู้นอะ
การกินของน้ำตาลค่ะ
อร่อยไหม ถามจริง
อร่อยไหมน้ำตาล
แป้งแย่งกินหมดเลย แป้งกินคนเดียว มึงกูเป็นคนเตี้ย
อืมแบบเพื่อนไม่ช่วยกินเลย
เออต่อยแว่นแตกมากกว่า
เกลียดวะ ไปไปเดี๋ยวไปย้ายโต๊ะก่อน
ไปถามเขาว่าเขาเสร็จยังจะได้ไป
คนที่
แสดงว่า
หาตลอด โดนด่าตลอด
ใครด่ามา
เจ้าของงาน เจ้าของ
เอาก็ถ่ายไว้ไง
อันนี้ไปทำอะไรทำกับเพื่อนเหรอ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เฮ้ยค่าตัวพันห้า
เหรอพันห้าเหรอบิด บิดบิด เนี่ยคนนี้สาวเกาหลีอะเนี่ย มีแต่คนทัก Hello sir
I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
แป้ง
เฮ้ย
ของมันต้องถ่ายมุมเสย ชอบเสยอ่ะเอ้ยหน้าบานน่ะ
เฮ้ยใส่
ผมยังไม่รู้เลยว่านั่งถูกที่เลยป่ะครับ
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
จากอะไรวะ
หน้าตาเจ้าเล่ห์มากเลย เอาเอาไปถ่ายกัน
กล้องไม่โฟกัส ครั้งนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วด้วย กำลังแล้วกำลังลงแล้ว โอ้ นุ่มนิ่มจัง
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, oh, I'm gonna do this on my own.
ตอนนี้พวกเราก็มาดินเนอร์กันนะครับ
ใช่ฮะ
ดินเนอร์ที่ไหนครับ
เค เอฟ ซี กัน
เคฟ
แม็กแม็กแม็ก
เออ
เมื่อวานเพิ่งกินมาดิ
ฮะ
เบื่อแล้ว
วันนี้วันนี้กูชวนกิน
ครับ
แบตจะหมดแล้ว
กินข้าวแกงอ่ะ
อยากกินลาบไหม
อืม กูให้มึงไปแล้วไง เดี๋ยวโทรไปถามเขาว่ารับเปล่า เกือบเต็มค่ะ
พี่ไม่ฝากชื่ออะไรให้วะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้กูขอแบบนี้ได้ไหมครับ
อันนี้คืออะไรข้าว
ใช่
Did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.